คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
อ๋อ สวัสดีครับทศพลครับไอ้ทศพรสวัสดีครับสวัสดีคุณทศพรนะฮะ โหยช่องหน้าเขียวหน้าเขียวช่อง2มานะเมื่อกี้เต็มเครื่องเลยนะผมบอกให้มีโอกาสเลยนะหน้าเขียวช่อง2มาเมื่อกี้เนี้ย เต็มเครื่อง <coughs> เจช่อง1มาเจโอ้โหบอกเจช่อง1มึงมาเคได้ยินผิดหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยได้เสียวได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นถ้ำว่ะผมว่าถ้ำนี่ได้ลุ้นสุดแล้วนะฮะคูณ10แล้วด้วยขอแค่มีจ่ายตัวแพงมานี่แตกแน่นอน จ่ายตัวแพงมาแตกแน่นอน จ่ายตัวแพงมามีแตกอ่ะผมบอกให้ถ้ำเนี่ย จ่ายตัวแพงมามีแตกจ่ายตัวแพงมาไม่แตก โอ้โห ไม่เรียบร้อยดูตรงนั้นไม่น่าจะรอดนะฮะ เปลี่ยนเค ไม่เปลี่ยนเคว่ะ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ28คนดูนะฮะสวัสดี28คนดูด้วยนะฮะเกือบหมด นะฮะผมเกือบหมดแต่กลับมาได้นะฮะ อยากจะให้ซื้อตอนไหนสามารถบอกได้เลยนะจ๊ะน้องเอ น้องเออยากให้ซื้อตอนไหนบอกได้นะจะให้เปลี่ยน bet ได้ยังไง bet 3 bet 3ไม่ได้ bet 3ไม่ได้ bet 3ทำไมไม่ได้อะ อ๋อจะซื้อต่อเหรอ bet 350เมื่อกี้ไม่บอกว่าจะ bet 3ไม่ได้คืออะไร อ๋อจะให้ปั่น bet 3จะให้ซื้อ bet 3 bet 350นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี มะพร้าว พี่รีบไงเอา อะไรครับเนี่ย หรือจะซื้อ bet 2ย้ำอ่ะ ซื้อไงอ๋อจะซื้อ ใช่ไหม ซื้อ bet 2ป่ะล่ะ bet 3มันซื้อไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว bet 2 บาทซื้อได้อยู่นะย้ำน็อตได้นะบอกให้ ไม่เอาปั่นนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปั่นเหรอ ปั่นเหรอ นั่นอยู่ดีๆหน้าเว็บขึ้นแบบเฮียอีกละฮ่าฮ่าคนปั่นผิดอีกฮ่าฮ่าฮ่านั่นแหละครับผมฮะตาดื้อผู้ถูกงานเล่น อะไรวะงั้นเล่น bet นี้ งั้นเล่น bet นี้อ๋องั้นเล่น bet นี้ใช่ไหม งั้นเล่น bet นี้เข้าใจถูกป่ะเนี่ย เอ อุ้ยเอช่องนี้มาดิเอาซื้อได้แล้วซื้อเปล่า ซื้อได้แล้วซื้อไหม จะซื้อไหมซื้อได้แล้ว เล่นคืนมากลับเหมือนเดิมแล้วคืนกลับเหมือนเดิมให้แล้วจะซื้อไหม จะซื้อเปล่า คุณจะซื้อไหม จะซื้อหรือเปล่าคุณจะซื้อไหมจะซื้อหรือเปล่า ให้เวลาในการคิด10 นาที ซื้อไป เทไปเลยได้ครับผมเทไปเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาหรือว่าจะเททิ้งเทขว้างผมก็ไม่รู้นะอันนี้นะบอกให้เทผมเทเลย ถ้ามีอัพมา5ตัวโอกาสแตกผมว่ามีอ่ะมา4ผมว่าไม่ค่อยจะมี จะได้ดูคนอื่นต่ออ๋อโอเค อยากดูก็มีคนอื่นแล้วล่ะก็มีต่อไปก็มีแต่ของไอ้ บูบี้นะฮะของบูบี้แล้วก็ของผมปั่นเองนี่แหละครับผมนะฮะก็คงไม่มีของใครแล้วนะจากของบูบี้ของผมนะฮะ วับว้าย ไม่จ่าย หน้าเขียวหนึ่งโอ้ยหน้าเขียวหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้าแดงคูณ10บับเข้าไป200กว่าบาทแล้วบับเข้าไป200กว่าบาทแล้วโอ้โห โอ้โห เอาเว้ยเฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยมาเว้ย ยุทธเทพ ไอ้บูเด้อบอกเลยนะครับผมนะฮะ สวยครับผม มาสวยรวยกระเช้าบอกเลย เอ้ยขาดอีก50 บาทขาด50โอ้ยแตกว่ะผมว่าแตกว่ะขาดอีก50 บาท โอ้โหเกินค่าห้องแล้วเนี่ย แค่นั้นแหละครับผมนะฮะแค่นั้นแหละครับผม แค่นั้นแหละนะฮะ แค่นั้นแหละครับผมใครอยากตามไปตามเองนะ นะลั่นยังโค้ดยังไม่ลั่นเลยถอนครับผมนะไปถอนเองนะฮะ ไปถอนเอาเองนะครับผมนะฮะ ไปถอนเอาเองนะฮะหรือจะให้กดถอนให้ด้วยให้กดถอนให้ไหม ให้กดถอนให้ไหมหรือว่าไปถอนเอาเองจะได้ออกเลย เอาไงครับ พอ วาซาน ยูดไอ้บู้บอกเลย สวยน้องเอนะครับผมนะฮะชนิดาสวัสดีครับผมนะ แอคเลยเฮีย10